สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้นะครับผมได้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ เราควร ปฏิบัติตนอย่างไรในวันพระนะครับ เป็นการพูดคุยกันนะครับว่าเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรในวันพระทั้งนี้และทั้งนั้นเมื่อปฏิบัติได้บุญกุศลมันก็เกิดกับตนเองนะครับ ประโยชน์ต่างๆที่เกิดจากการปฏิบัติตนนั้นก็จะเกิดกับตนเองนะครับหลายท่านนะครับเป็นพุทธนะครับเป็นชาวพุทธนะครับยังไม่รู้เลยว่าวันพระ เป็นอย่างไรวันพระคือวันไหนเดือนหนึ่งมีวันพระกี่วันนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีการสอนอยู่ในโรงเรียนค่อนข้างที่จะเป็นปัญหานะครับ วันนี้มาเชิญชวนกันนะครับถือเป็นการเชิญชวนกันว่าเราควรปฏิบัติตนอย่างไรในวันพระถ้าเราสามารถปฏิบัติได้บุญกุศลมันก็เกิดกับเรานะครับความสบายใจความอิ่มเอิบใจความยินดีปรีดาต่างๆมันก็เกิดกับตัวเราที่เราทำวันพระนะครับเดือนหนึ่งมี4ครั้งวันพระแรม8ค่ำวันพระ แรม15ค่ำวันพระขึ้น8ค่ำวันพระขึ้น15ค่ำก็แล้วแต่ว่าจะไปตรงกับวันไหนอย่างไรนะครับ ทีนี้มาดูว่าวันพระเราควรทำอะไรนะครับ ข้อแรกเลยเช้าตื่นขึ้นมาให้เตรียมเลยนะครับทำบุญใส่บาตร จะไปทำบุญก็ไปวันพระเขามีวันพระที่วัดเขามีการทำบุญกันเขามีการจัดทำบุญจะไปทำบุญก็ได้ถ้าไม่ไปทำบุญติดงานกลางวันเราต้องทำงานนะครับ เราก็ใส่บาตรพระตอนช่วงเช้าตั้งใจให้ดีไม่ว่าจะไปทำบุญหรือใส่บาตรพระตอนเช้าเตรียมอาหารที่มีคุณค่ามีประโยชน์นะครับไม่ต้องแพงมากนะครับ ก็เตรียมไปแล้วก็ทำบุญที่วัดหรือเตรียมไว้ใส่บาตรพระนะครับ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นการทำบุญทำกุศลให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองนะครับการทำบุญใส่บาตรเป็น กิจกรรมอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธเรานิยมทำกันแล้วต้องทำกันเพราะว่ามันเป็นการจรรโลงศาสนารักษาไว้ซึ่งพระสงฆ์นะครับเพราะว่าท่านก็ต้องฉันนะครับเป็นการทำบุญนะครับทำแล้วบุญกุศลก็เกิดกับตัวเราเองนะครับ ข้อต่อไป การถือศีลห้าตลอดทั้งวันนะครับแนะนำให้ถือศีลห้าตลอดทั้งวันเช้าตื่นขึ้นมาตั้งใจเลยครับว่าเราจะถือศีลห้านะครับศีลห้ามีอะไรบ้าง 1. ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะครับการไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะครับกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะครับการไม่ผิดลูกผิดเมียการไม่ผิดในเรื่องของการอารมณ์ต่างๆผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขานะครับมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิการไม่โกหกมดเท็จหลอกลวงนะครับสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิการไม่เสพเครื่องดองของเมาต่างๆเราละได้เราก็ได้กุศลจากการทำอย่างนี้นะครับศีลห้านะครับควรทำให้ได้ตลอดทั้งวันพระ ข้อต่อไปนะครับเช้าตื่นขึ้นมาเราก็นึกให้ได้ว่าวันนี้คือวันพระเราจะต้องสำรวมจิตสำรวมใจทำจิตใจให้สงบ การสำรวมจิตสำรวมใจทำจิตใจให้สงบถ้าเราทำได้ทั้งวันเนี่ย แน่นอนเลยวันนั้นทั้งวันเราก็จะจิตใจก็จะเบิกบานนะครับอิ่มเอมนะครับไม่โมโหโทโส นะครับไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปวุ่นวายไม่ไปเฮฮาอะไรกับใครไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับใครที่มันจะทำให้เกิดแบบอารมณ์ขุ่นมัวต่างๆเราทำจิตใจให้สงบสำรวมอยู่กับตัวเรานะครับเราก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เป็นเรื่องเป็นที่ตั้งนะครับแต่ว่าในแง่ของ ศาสนาในแง่ของพระธรรมแล้วนะครับการสำรวมนะครับการสำรวมมันจะเป็นที่มาหรือเป็นพื้นฐานของการทำสมาธิ เมื่อเรามีตรงนี้ได้เนี่ย โอกาสต่อๆไปที่เรานึกขึ้นได้เราก็จะทำสมาธิได้นะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตใจเราก็จะสงบนะครับเมื่อจิตใจเราสงบนะครับบุญกุศลก็เกิดขึ้นกับเรานะครับ ข้อต่อไปครับลดละเลิกเบียดเบียนนะครับลดละเลิกเบียดเบียนเราตั้งใจเลยนะครับว่าวันพระเราจะลดละเลิกเบียดเบียนอย่างน้อยเราก็ไม่กินอาหารที่เป็นสัตว์ นะครับเราไม่กินอาหารที่เป็นสัตว์เราก็ไม่เบียดเบียนเขาไม่ต้องไปฆ่าเขานะครับเมื่อเราไม่ซื้อมากินคนฆ่าก็ไม่ต้องไปฆ่านะครับมันก็ไม่เบียดเบียนถ้าลดไม่ได้ถ้าเลิกไม่ได้ก็ลดก่อนลดลงมาวันพระแรกก็ลดลงไปวันพระต่อไปก็ลดลงไปวันพระต่อไปก็เลิกได้นะครับ การลดละเลิกไม่เบียดเบียนสัตว์ใหญ่การลดละเลิกไม่เบียดเบียนสัตว์เล็กก็เป็นกุศลหมดเลยนะครับการที่เราจะทำอย่างนี้ได้นั้นเราก็ต้องมีความตั้งใจแต่ถ้าเราไม่มีความตั้งใจเนี่ยเราก็ปล่อยจิตใจไปเรื่อยเปื่อยเราไม่คิดอะไรเราก็กินไปเรื่อยมันก็ไม่เกิดประโยชน์ในการที่เราจะทำในเรื่องของการลดละเลิกนะครับต้องมีความตั้งใจก่อนนะครับลดละเลิกที่จะเบียดเบียนนะครับ ข้อต่อไปครับสวดมนต์เย็นหรือสวดมนต์ก่อนนอนการสวดมนต์ก็เป็นหัวข้อหนึ่งของ การทำบุญในวันพระนะครับการปฏิบัติตนในวันพระนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับว่าเราจะสวดอะไรนะครับเดี๋ยวนี้มีหนังสือเยอะแยะเลยนะเริ่มต้นตั้งแต่บทไหนบทไหนบทไหนว่ากันไปเลยนะครับ ทำอย่างนี้เป็นประจำปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อพอถึงวันพระนะเราจะต้องสวดมนต์อะไรนะครับ บทสวดมนต์มีเยอะแยะนะครับแล้วก็แต่ละบทนั้นจะทำให้เกิดสมาธิในการที่เราจะมีการดำรงชีวิตอยู่ในแต่ละช่วงเวลาเพราะว่า คำสวดมนต์แต่ละคำนั้นถ้าเราใส่ใจจริงๆแล้วก็จะเกิดสมาธิในการท่อง นะครับเกิดสมาธิในการท่องเกิดสมาธิในการสวดนะครับสวดมนต์ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับสวดมนต์นะครับตั้งใจสวดมนต์ตั้งใจภาวนาก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงปฏิบัติแล้วเป็นบุญเป็นกุศลนะครับสุดท้ายเลยนะครับ ให้อุทิศบุญกุศลนะครับอุทิศบุญกุศล หลังจากที่เราทำปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาแล้วตั้งแต่เช้านะครับพอเราสุดท้ายแล้วเราก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราทำนี้นะครับให้กับเทวดาประจำตัวเรานะครับให้กับ เจ้ากรรมนายเวรของเราให้กับ ญาติกาทั้งหลายของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะครับให้กับภูตผีทั่วๆไปให้กับทุกท่านที่คุ้มครองเราให้กับ เทวรูปต่างๆที่เราเคารพนับถือนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เราเคารพนับถือเจ้าที่เจ้าทางแล้วแต่เรานะครับนึกอะไรได้ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปอย่างน้อยก็แผ่เมตตาไปนะครับในสิ่งที่เราทำนะครับ การที่เราทำอย่างนี้ได้เนี่ย จิตใจเราก็จะสบายบอกได้เลยว่าหลังจากทำแล้วจิตใจเราก็จะสงบจิตใจเราจะสบายขึ้นในกิจกรรมที่ทำถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมค่อนข้างที่จะ แนะนำหรือเชิญชวนให้ทุกคนทำจริงๆทำแล้วได้ผลทำแล้วจะจิตใจสบายนะครับโอเคครับทุกเรื่องนะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามยิ่งรู้แล้วนำปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเราเองนะครับเป็นบุญเป็นกุศลครับขอให้บุญรักษาขอให้พระคุ้มครองครับขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ